ความรักสถานะคนมีครอบครัวแล้วนะคะ มาดูกันนะคะ มาดูซิคนที่มีครอบครัวแล้วจะเป็นยังไง สถานะความรักที่ มีครอบครัวแล้วนะคะ ไม่รู้ว่า ใครที่โอ้ ความรักที่มีครอบครัวแล้วนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไง มาดูกัน คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ความรักคุณเป็นยังไงบ้าง ใบแรก คว้าโอกาสพนัน มันมี การพนันหรือพนันหมายถึงว่าอาจจะมีการ เขาเรียก ต่อกรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแม่หมอนึก นึกคำไม่ออก เป็นการพนันขันต่อว่าเธอทำแบบนี้ฉันจะทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นการแบบพนันนะคะ ดนตรีคือแรงบันดาลใจความรักคือการพนันขันต่อไหม ใครรักใครซื่อสัตย์มากกว่านั่นก็คือคุณจะได้รับผลตามนั้น อดีตคนรักเก่าจะกลับมาอ้าวทำไมอ่ะ คนที่มีครอบครัวแล้ว คนรักเก่าจะกลับมาทำไมล่ะ มีเรื่องทางกฎหมายเกิดขึ้นมีข้อโต้แย้งคนที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีประเด็นก็ได้นะ กำลังจะมีประเด็น เป็นโอกาสก็ได้ที่แบบ สายสัมพันธ์คุณถ้า มันไม่มีเสียงดนตรีในจิตใจและความสบายใจและความสุขแล้ว มันอาจจะต้องตัดสินด้วยข้อกฎหมายก็ได้ในเรื่องครอบครัว สำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นสำหรับคนที่มีปัญหากันก็ได้เนาะ จริงๆแล้วสองถ้วยขึ้นมาสองถ้วยเนาะ เป็นไพ่เหมือนของไพ่สองถ้วยมีความใกล้ชิดสนิทสนมกัน คุณอาจจะต้องปรับความเข้าใจหรือ ใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่าเดิมในความสัมพันธ์นะคะ หรือบางคนอาจจะในช่วงที่กำลังขึ้นลงขึ้นศาลก็ได้ต่อแย้ง โต้แย้งกันก็ได้ อืม คว้าโอกาสในความรักครั้งนี้ไว้นะคะ คนที่เป็นครอบครัวแล้ว ข้อเสนอความมุ่งมั่น เป็นครอบครัวแล้ว การเป็นครอบครัวแล้วบางคนก็อาจจะยังไม่ได้แต่งงาน อาจจะคบกันแล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วก็มีลูกแต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมา ถึงบทสรุปของความรักที่เขาอาจจะแบบ ลูกก็โตแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย ฉันจะขอคุณแต่งงานผมจะขอคุณแต่งงาน นี่ค่ะ อาจได้จัดงานแต่งก็ได้นะคอมมิตเมนต์นะคะ เข้ามาผูกมัดคุณนะจากที่เคย แบบเป็นครอบครัวจริงแต่อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นแต่งงานก็เป็นไปได้นะคะ เข้ามาให้ความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ